เราก็เลือกที่ราฟาเอลเลยครับนี่ครับราฟาเอลครับ ราฟาเอลเนี่ยครับก็ใช้ skill ปะทะได้หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นเวทรักษานะครับหรือสั่นไหวเพื่อหนีครับหรือจะใช้ stun นะครับก็ชะล้างแล้วแต่ความชอบนะครับอันนี้ใช้เวทรักษานะครับเพราะว่าจะเล่นคู่กับอ่าเอสเตดนะครับเอสเตดก็ heal เหมือนกันแล้วก็ใช้เวทรักษาเหมือนกันครับแล้วเซต emblem เนี่ยพี่ใช้เป็นแท้งเลยนะครับเพราะว่า เซตเกียร์ที่พี่เซตมาเนี่ยพี่เน้นไปทางถึกซะมากกว่าครับไม่ได้เน้นทางโจมตีนะครับคือเน้น heal แล้วก็เน้นยืนชนให้เพื่อนได้ด้วยครับเป็นราฟาเอลสายชนนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมนะครับว่าจะทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหนนะครับข้อดีของราฟาเอลก็คือรักษาเพื่อนได้ครับโจมตี ulti มี stun นะครับแล้วก็ skill หนึ่งของราฟาเอลเนี่ยทำให้ศัตรูเนี่ย slow ได้ด้วยครับแล้วก็เวลาราฟาเอล heal นะครับก็จะทำให้เพื่อนวิ่งเร็วนะครับสามารถวิ่งหนีศัตรูได้อีกครับข้อเสียนะครับมันก็ถูกลบไปด้วยการที่พี่ออกของป้องกันนะครับข้อเสียของราฟาเอลถ้าเกิดเล่นเป็นสายเวทเน้นๆก็จะบางครับแล้วก็เป็นเป้าหมายแรกของการโจมตีเพราะว่าตัว heal นะครับใครก็ต้องการฆ่าครับเพราะว่าถ้าฆ่าตัว heal ได้คือทุกอย่างก็คือจบนะครับ ก็นอกนั้นข้อเสียของราฟาเอลแทบจะไม่มีเลยจริงๆนะคือมันก็เป็นตัวที่บางนั่นแหละบางแล้วก็ เป็นเป้าหมายแรกของการโจมตีของฝั่งศัตรูแค่นั้นเองครับ
Welcome to Mobile Legends!
เริ่มเกมครับเราก็ไปเลนล่างเลยครับหรือไปเลนบนก็ได้ครับปาขึ้นเลนบนดีกว่าครับไปเอา rune ครับ เราสายฮิวครับเราต้องไปเอา rune ครับ
All troops deployed.
วิ่งคู่เลยครับ ก็ item ชิ้นแรกก็จะออกเป็นรองเท้านะครับเพื่อเพื่อวิ่งเร็วนะครับแล้วก็เพิ่มพลังป้องกันด้วยครับ นี่ครับ รอ rune กันครับ มาแล้วครับ
Wherever I go, pain flees.
ฝั่งเรานะครับก็มีราฟาเอลนะครับมีเอสเตดนะครับมีเฟย่านะครับมีจอห์นสันนะครับแล้วก็ไลลาครับ
Wherever I go.
ฝั่งตรงข้ามนะครับมีฟังโก้ครับมีคินนะครับมีบูโน่ครับนาน่าแล้วก็นาตาเลียครับ นาตาเลีย patch นี้น่ากลัวด้วยครับอยู่ในป่าเนี่ยเราไม่สามารถเห็นเครื่องหมายเขาได้แล้วนะครับ โอ้ฟังโก้มาถึงจะลากเลยครับฮิวใส่หน้าฟังโก้ไปทีนึงครับ skill หนึ่งครับ เราอัพฮิวนำนะครับเพราะว่าเราจะเน้นโจมตีเขาบ่อยๆครับ อัพฮิวนำแต่เน้นโจมตีบ่อยๆคือเน้นฮิวเลือดบ่อยๆครับจะได้ไม่ตายครับฮิวแรงๆครับนี่วิ่งเข้ามาห้าวกันเลยครับฟังโก้ครับเจอเอสเตดนะครับ skill force ไว้ครับลาฟาเอลวิ่งไปชนครับวิ่งไปชนฮิวใส่แล้วก็วิ่งไปไล่ตีฟังโก้ครับฟังโก้จะลากครับหลบได้ครับแล้วก็ยิงยิงยิงเข้าไปครับ กลัวที่ไหนเล่า เอสเตดฮิวให้เราอยู่ครับเพราะว่าเอสเตดเนี่ยมี rune ครับ
Pain flees.
ออกรองเท้ามาก่อนครับเพิ่มวิ่งไวแล้วก็เพิ่มเกาะยี่สิบสองครับกดตีป้อมครับไม่สนครับมี creep ครับยิงป้อมครับนาตาเลียมาด้านหลังครับกดฮิวกดเวทรักษาครับ กดช่วยเข้าไปครับโหบูโน่นี่สไลด์ครับ เอสเตดยังฮิวอยู่ครับ ได้ first blood ไปจนได้ครับเพราะว่านาตาเลียมาครับ นี่ครับฮิวใส่ครับกลัวที่ไหนเรายืนบวกอยู่ครับเดี๋ยวเลเวลสี่เจอกันครับ
Wherever I go,
ยิงเข้าไปครับยิงเข้าไปครับ
Enemy has been slain.
เลเวลสี่แล้วครับสำหรับ นัด <laughs> สำหรับราฟาเอลจะเป็นนาตาเลียเฉยเลย ยิงเข้าไปครับยิงเข้าไปครับกดรักษาไว้ครับเฟย่าเรามาแล้วครับเราไม่เห็นนะครับว่าน้องเรามาครับวิ่งเข้าไปครับ ฝังโก้ครับ กระชากเข้าไปอีกแล้วครับ กดชะล้างครับวิ่งตามเข้าไปเลยครับ ฮิวครับนาตาเลียนี่ฟันตูดด้านหลังครับ กระโดดเข้ามาใส่ครับเฟย่านี่ ยิง missile เข้าไปครับเอสเตดเนี่ยเข้าไปกลาง field ให้ครับ ไม่ไหวครับไม่ไหวครับเราแทงอยู่ครับมีบูโน่เตะ ulti อัดมาครับเฟย่าเอาจนได้ครับได้ double kill มาครับมีบูโน่ตามมาข้างหลังครับเอสเตด skill ไปลาฟาเอล skill ตามครับ slow ไว้ครับ กลับบ้านดีกว่าครับไปนั่งรถกับจอห์นสันครับ โอ้เหมือนจอห์นสันจะพาเฟย่าไปแล้วครับวิ่งไปเลนกลางดุยๆไปแล้วครับจะชนป้อมครับไปไม่ถึงเป้าหมายครับ เราก็ต้องวิ่งขึ้นไปหาคู่ของเรานะครับ เอสเตส วิ่งขึ้นไปใหม่ครับ
Wherever I go, pain flees.
ขึ้นไปเคลียร์คนก่อนครับเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเคลียร์ rune นะครับ ฟังโก้นี่วิ่งล้อหลอกจะลากอยู่แล้วครับวิ่งเข้าไปยิงปาไข่ใส่หัวครับ
Ally has slain the turtle.
ถอยหลังกลับมาครับถอยหลังกลับมาไปเอา rune กันดีกว่าครับ อยู่นานไม่ดีครับนี่ครับปล่อย creep ไปครับมูนาตาเลียนี่ไล่ฆ่าไล่ลาเรารัวๆเลยครับ
Knowledge and faith are always my companions.
เกมนี้ดุแน่นอนครับฝั่งตรงข้ามนี่ไล่ตุ๋ยรัวๆเลยครับดูครับ ตรงกลางนี่บวกกันหนักๆเลยครับเราเนี่ยต้องรีบเคลียร์รูนนะครับแล้วต้องไปช่วยเลนกลางแล้วครับ
Initiate retreat.
ไปแล้วครับโอ้โห
Everyone.
ตรงกลางเราโดนแล้วครับ
Wherever I go, pain flees.
อัดเข้าไปครับอัดเข้าไปครับ โอ้โหกดเวทรักษาใส่ครับแล้วก็อันติตามเข้าไปครับแล้วก็ฮิวครับ เอสเตทนี่กลางฟิลฟอร์สไว้ให้นะครับ
Knowledge and faith are always my companions.
เวทรักษาก่อนครับ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยครับมีนาน่ามีฟังโก้นะครับอันตรายอยู่เหมือนกันครับ รถสั่งโจมตีแล้วครับพี่จอนครับพี่จอนพี่จอนแหกโค้งเข้าไปในป้อมแล้วครับเข้าไปก็กด skill ใส่ตามเข้าไปครับไลลานี่เราโดน ulti ฟังโก้ครับแต่ยังถอยออกมาได้แต่เจอ ulti บูโน่ตายไปครับ ยังไม่ถึกพอนะครับเดี๋ยวต้องออกของเพิ่มถึกอีกนิดนึงก่อนครับ ตอนนี้เรากำลังออกสมุดยันปลุกเสกอยู่ครับนี่ครับราฟาเอลมาไล่หลอยอยู่อ่านาตาเลียมาไล่หลอยอยู่ข้างหลังนะครับ โอ้นาน่า stun ให้ราฟาเอลแล้ว โอ้ stun ให้นา ให้นาตาเลียครับจะเรียกราฟาเอลเรื่อยเลยทุยคายออกไปก่อน
Knowledge and faith are always my companions.
วิ่งขึ้นไปใหม่ครับวิ่งขึ้นไปใหม่ครับสำหรับราฟาเอลครับทีมเราเนี่ยถอยมายังไม่ได้ป้อมครับต้องขึ้นไปเลนบนไปเอาป้อมดีกว่าครับ แต่ว่าเลนกลางเขาก็ยังบุกอยู่ครับเหมือนมีคินเข้ามาแอบอยู่ในป่าครับคินวิ่งกลับบ้านขึ้นเลนบนไปแล้วครับ นี่ครับคินครับคินครับโอ้โหมาเต็มแน่นๆเลยครับฟังโก้จะกระชากแล้วครับ stun ใส่หน้าไปทีครับ จอห์นสันเรามาแล้วครับ
Healing prayers for you.
โอ้โหจอห์นสันเรานี่เก๋าเหลือเกินครับขับแหกโค้งเข้าไปชนเลยครับเอสเตทเรามาด้านหลังครับเราต้องไปหาตัวฮิวตัว sup เราครับโอ้เอสเตทโดนลากเข้าไปในป้อมครับ ฮิวรัวๆครับฮิวรัวๆครับ เฟย่ากระโดดตะปบคินจากด้านหลังมาได้หนึ่งตัวครับ อันตรายที่สุดคือฟังโก้ครับตอนนี้ครับอยู่ด้านในแล้วดึงเข้าไปในป้อมนะครับ
Healing for everyone.
เฟย่าเฟย่าโดนครับโดนนาตาเลียไล่ครับ
Prayers for you.
เลนไหนมีฟังโก้เลนนั้นนี่น่ากลัวแน่นอนครับ ฮิวเข้าไปครับฮิวเข้าไปครับ ฟังโก้จับเราเข้าไปอีกแล้วครับ ulti สวนไปเลยครับกดเวทรักษาใส่ครับ โอ้โห เอาไม่อยู่จริงๆครับอ่า นาตาเลียครับ นาตาเลียโดนครับโดนครับโดนสันทุบครับยังถอยออกไปได้ครับฟังโก้มากระชากไว้ครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับฮิวครับฮิวครับจอห์นสันนี่ลากฮิวไปเลยครับขับรถลากฮิวเก็บสองนะครับ เข้าไปฆ่ากันในบ้านเลยครับเฟย่านะครับ
Prayers for you.
ไลลายังฟาร์มอยู่ครับด้านบนเราน่าจะได้ป้อมแล้วครับ
Your team destroyed a turret.
กดรวบรวมลงมาเลนกลางเลยครับอุตเลนบนบวกกันอยู่ครับต้องขึ้นไปแล้วครับ ไลลาอยู่กลางครับไลลาเนี่ยดันอยู่กลางครับแต่เราเราเนี่ยต้องขึ้นไปช่วยครับ เฟย่า mega kill มาแล้วครับฮิวก่อนครับฮิวครับฮิวครับขินมาครับ ulti ใส่เข้าไปครับ เจ็บแน่นอนครับขินกระโดดหลบครับโอ้เฟย่านี่โดนกระชากเข้าไปในบ้านครับ บอกแล้วครับฟังโก้น่ากลัวอยู่ครับ เอสเตทเราตายไปครับมีไลลากำลังวิ่งถอยมาครับ
Wherever I go.
จอห์นสันเนี่ยไปกันล่างครับ
An ally has been slain.
ปาปาครับตี creep เข้าไปครับตี creep เข้าไปครับ ขินมาครับกด skill ใส่ขินไว้ครับ ฝังโก้จะมากระชากเราครับนี่ครับหลบครับ skill ใส่เข้าไปครับฟังโก้นี่ต้องเจอไข่ปลาหัวครับออกชุดเกราะก่อนครับเพิ่มความถึกก่อนครับ หิวเข้าไปครับหิวเข้าไปครับ
Our turret has been destroyed.
ด้านล่างนี่จอห์นสันกับนาตาเลียครับ เฟย่าเราเข้าไปหวดคินครับคินนี่กดชะล้างออกไปครับ
Healing prayers for you.
ลากทำไมครับกด ulti ใส่คินเข้าไปเต็มๆครับเฟย่าเนี่ยกระโดดเข้าไปใส่ครับตีครับตีครับตีฟังโก้กันอยู่ในป้อมครับไถป้อมต่อครับ โอ้ฮิวออกมาครับ ฝั่งตรงข้ามนาวหน้ามาครับ เฟย่านี่ต้องถอยเลยครับฮิวครับฮิวสู้ครับฮิวสู้ครับ ฮิวสู้ดันเข้าไปครับดันเข้าไปครับได้ป้อมมาแล้วครับดันต่อครับ กด regen รอเลยครับดันป้อมเข้าไปครับดันยาวๆครับดันตอนนี้ดันไม่หยุดแน่นอนครับ ดันเข้าไปครับเฟย่านี่กระโดดขย่ำอีกแล้วครับกระโดดไปไม่ถึงครับ ตีครับตีครับตีกด up heal เข้าไปครับตีป้อมครับ ulti ใส่บูโน่เข้าไปครับบูโน่นี่ถอยไปแล้วครับ โอ้โห นาน่านาน่า skill ulti มาครับ skill slow ไว้ครับนาตาเลียมาด้านหลังครับต้องเล่นนาตาเลียให้ได้ครับนาตาเลียนี่โอ้โหเราโดนกระชากมากลางวงครับไม่น่าจะรอดครับ ต้องสั่งถอยทัพแล้วครับฝั่งตรงข้ามมีห้าเรามีสามครับ เราใกล้ได้นี่แล้วครับน้ำแข็งครอบงำครับ ต้องบอกเลยครับว่าเกมนี้จุดเปลี่ยนคือฟังโก้ครับเขามีฟังโก้คอยกระชากทีมเราเข้าไปครับ นี่ครับฟังโก้วิ่งไล่ดึงรัวๆเลยครับ
Wherever I go, pain flees.
วิ่งขึ้นไปใหม่ครับวิ่งขึ้นไปใหม่ครับตรงกลางเนี่ยบุกมาเฟย่าเราฆ่าไปแล้วครับ แล้วก็นาตาเลียเนี่ยไล่ฆ่าเฟย่ากับไลลาเราไปครับ โอ้โหเราโดนเสกครับโดนยิงครับโดนเสกโดนยิงโดนนั้นหน้าครับรัวๆเลยครับ ยืนคู่กับเอสเตดก่อนครับ หิวเข้าไปครับหิวเข้าไปครับ มีคินมาข้างๆครับ
Pain flees. Healing for everyone. Healing
ฟาร์มคีปป่าก่อนครับ
Healing for everyone.
ใกล้ได้น้ำแข็งครอบงำแล้วครับถ้าเกิดได้น้ำแข็งครอบงำเนี่ยเราก็จะถึกนะครับ กดสั่งรวมกลางอีกนะครับไปต่อครับ เราต้องเอาป้อมกลางเขาให้ได้ครับขินมาก่อนแล้วครับเจอเฟย่ากระโดดขย่ำครับกด skill ให้ให้ให้วิ่งตามครับแล้วก็ slow ไว้ครับ slow ไว้ครับกดครับวิ่งตามครับไม่น่าจะรอดครับมีในป่าครับมีบูโน่มีฟังโก้ครับ skill ใส่เข้าไปเต็มหน้าครับกด heal ครับถึงกันแหลกเลยครับ skill effect เยอะจัดครับ heal ใส่รัวๆครับเฟย่านี่กระโดดไล่ไล่ยิงไล่ลาครับดูเฟย่าครับเข้าไปเล่นกันในบ้านเลยครับ ต้องถอยครับฝั่งตรงข้ามนี่ถึงกับเอสกันเลยทีเดียวครับ เข้าไปใส่กันไม่ยั้งแน่นอนอยู่แล้วครับ มีตัว support คอย sup ให้สองตัวนะครับ ยืนรอหน้าบ้านเลยครับยืนรอหน้าบ้านครับ creep มาเราจะตีป้อมแล้วครับหวดป้อมเข้าไปครับเนี่ยต้นเกมโดนไปหนักมากครับ เพราะว่าเจอฟังโก้นะครับดึงเข้าไปครับหวดป้อมครับหวดป้อมครับขินมานี่ ulti ใส่เข้าไปครับ ตายอย่างไวครับสำหรับคินครับฝั่งตรงข้ามนี่เริ่มเริ่มเกิดแล้วครับนาตาเลียเข้ามา skill รัวๆครับเราก็ฮิวฮิวให้เพื่อนครับแล้วก็ skill หนึ่งครับไลลานี่ยิงเพลินแน่นอนครับไลลาอยู่ด้านหลังเก็บ double kill ไปแล้วครับ triple kill ไปแล้วครับน่าจะมี quadra kill แน่นอนครับ นาน่ากระโดดถอยกลับไปก่อนนะครับ Victory นะครับ โอ้เกมนี้ต้นเกมเนี่ยเราโดนไปหนักมากครับแล้วก็กดดันมากเลยครับต้องบอกได้เลยว่ากดดันมากครับ ก็ค่าศูนย์นะครับตายสาม assist สิบสี่นะครับแล้วก็ อ่าเอสเตดนะครับค่าสองนะครับแล้วก็ ตายสี่นะครับ assist สิบห้านะครับนี่ครับ เฟย่านะครับค่าไปสิบสามเลยครับก็โอเคครับจบคลิปนี้นี่แล้วกันฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ